กลับมาอีกครั้งกับรายการ gb gamer Studio ผมนายบอส gb gamer นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนทำฟาร์มไก่อัตโนมัติ อัตโนมัติยังไงไปดูนะครับ อันนี้พรีเซนเตอร์ของเรา ถึม <laughs> พื้นที่ในการทำนะครับ ใช้พื้นที่5x 9นะครับ สูงก็6สูง6บล็อก มาดูกันว่ามันทำงานยังไง อันนี้จะเป็น เดี๋ยว คืออันนี้ข้างบน จะมีไก่ที่เป็นแม่พันธุ์นะครับ พอออกไข่ปุ๊บ ไข่จะลง hopper และถูกยิงโดย dispenser มาเป็นลูกไก่ตรงนี้ พอลูกไก่ตรงนี้โตปุ๊บ จะโดนลาวาแล้วก็ตายแล้วก็ได้นี่ ได้เนื้อไก่ย่างและขนนกหรือขนไก่นั่นแหละ โอเค วิธีการทำครับ ขั้นตอนแรก ต้องมีพื้นที่ นั่นแหละอย่างที่บอก5x 9ก็พอแล้ว เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ก่อนอื่นเลยต้องมีกล่อง วางกล่องครับ วาง hopper ให้ปลายมันหันหน้านี่เข้าหากล่อง โอเค จากนั้นก็ต้องเอา slab อะไรก็ได้ slab อะไรก็ได้ วาง นะครับ พอ slab วางปุ๊บ เราเข้ามาปูพื้นข้างในก่อน ประมาณเนี่ย5บล็อก โอเคจากนั้นเราก็มาวางเอา dispenser วางตรงนี้ จากนั้นใช้ redstone comparator 1 ตัววางตรงนี้ ยกคันโยกขึ้นด้วยยกให้มันไฟขึ้นด้วย และ repeater redstone 1 อัน repeater redstone เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้บล็อก อะไรก็ได้1บล็อก โอเค จากนั้นมาตรงนี้ ใช้ redstone 2 อัน ปุ๊บ ให้วนกลับมาที่เดิม คราวนี้เรามาลองดูว่าถ้าใส่ของเข้าไปมันจะยิงไหม ปุ๊บ โอเคฮะ ยิงครับ อันนี้ถือว่าถูกต้อง ถ้าไม่ยิงนี่แสดงว่าไม่ถูกนะฮะ โอเค จากนั้นเอา hopper วางบนนี้ และมี2ตัวยื่นเข้าหาตัวนั้นตัวแรกนี่ครับ ให้เป็นรูปร่างอย่างนี้ หันจากตัวนี้ มาตัวนี้ โอเค จากนั้นให้เราเอาบล็อกกันตรงนี้ไว้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค พอป้องกันตรงนี้ปุ๊บ กระจกปิดตรงนี้ ปิดปิดปิด โอเค จากนั้นวางบล็อกอะไรก็ได้ปิดไว้นะครับ ใช้ลาวา วางไว้แล้วก็ อุดโอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เหลือแค่ปิดให้มันเรียบร้อยมิดชิดเหมือนแบบนี้ เนี่ยครับ ปิดให้เป็นแบบนี้หรือแล้วแต่คุณจะปิดยังไงก็ได้ฮะ อันนี้เป็นสไตล์ของผมนะ ก็ทำแบบนี้ไป อันนี้ก็ เป็นแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ไปหาไก่แบบไปล่าไก่มา สัก2ตัวแล้วเราก็ผสมพันธุ์ อะไรก็ว่าไป ทีนี้เราเป็นการทำให้ดูเราก็เสกไป ตึ๊ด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  โอเค แล้วพอถ้าไก่ออกไข่จะเป็นยังไง จะเป็นประมาณนี้ฮะ ไข่อยู่ไหนว่า คือถ้าไก่ออกไข่ปุ๊บ ไข่จะลงมาที่ hopper อันนี้ และลงมาที่ dispenser พอลง dispenser ปุ๊บ ปับ มันจะยิง นะครับ ลูกไก่จะเกิด ลูกไก่เกิดปุ๊บ ลูกไก่โต โดนลาวาตาย ก็ได้ ได้ไก่ย่าง ไอ้บล็อกนี้ไม่เกี่ยว ได้ไก่ย่างนะครับ กับขนนก ขนไก่ นั่นแหละ โอเคครับ ใครดูไม่ทันก็กด replay เอานะครับผม อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah.